ใช้แล้วมันถูกใจถูกใจถูกใจเพลี้ยไฟใบจุดใบแดงอะไรพวกนี้ตั้งแต่ปลูกมาไม่เจอเลยนะเพราะว่าผมใช้เพียวเอ็กซ์ฉีดไปเป็นตัวยาดีของทางบริษัทเพียวใช่ไหมครับ ใช้แล้วก็โดนใจอย่างนี้ครับโดนใจอย่างนี้ครับผมถูกใจตั้งแต่2 เดือนแรกแล้ว3 เดือน 10 วันยังหัวขนาดนี้เลยมันต้องแบบอลังการนะอลังการนะใช้สารเคมีเราลงทุนเยอะใช้ไปนานๆเข้าปัญหาเรื่องดินมันจะไม่ค่อยร่วนซุยมันจะเริ่มแข็งเริ่มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช้เพียวเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะเจอพวกสารเคมีที่ว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายสุขภาพของเราเนี่ยมันดีขึ้นสามารถทำงานเลี้ยงครอบครัวไปได้อีกนานนะแต่ก่อนนะผมปิดหน้าปิดตาฉีดนะตอนนี้ผมไปอย่างนี้เลยครับ ผมเดินแบบผมเดินชมสวนเลยผมไม่รู้สึกว่าผมคันตามเนื้อตามตัวเพียวเวิร์กเนี่ยเห็นผลหัวมันดกหัวมันใหญ่ช่วยบำรุงหัวบำรุงลำต้นต้นมันเกิดมาเนี่ยต่างจากคนอื่นมากมันเขียวมันสวยใครขี่รถผ่านก็มองมาโอ้ชมมันสวยมันดีแม่ยายผมก็ยังชมว่ามันสวยผมก็ แอบยิ้มยิ้มอยู่แล้วครับ <laughs> ผมประมาณว่าหมดเนี่ย5 ไร่ 18 ตันผมตีพื้นๆนะลงหัวดีแข็งแรงลำต้นขนาดนี้7 หัวถ้ามันได้12 เดือนนะครับหัวยาวหัวใหญ่คุ้มค่าครับต้นทุนน้อยปกติมัน3 เดือนจะอยู่ประมาณเท่าเอวแล้วนะแต่เนี่ยดูครับเกือบท่วมหัวแล้วครับทุกคนเนี่ยที่ปลูกมันสำปะหลังอยากให้มาลองใช้ดูว่าเพียวเนี่ย จะดีแค่ไหนไม่ต้องเชื่อผมหรอกให้คุณใช้ดูว่าผลผลิตเนี่ยมันโดนใจขนาดไหนสุดยอดมากกับการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เพียวครับ ดีอย่างนี้ครับลดต้นทุนฉีดตัวเดียวตัวเดียวโดนครับตัวเดียวอยู่ถูกใจ 100% เลยครับ